นี่อย่างที่บอกบอนสีต้องอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่มะขามสูงนี่ของจริง นี่มาชมก่อน นี่ไงเจอแล้วหนุมานจองถนนแล้วก็ได้มาในครอบครอง
นี่ครับนู่นอ่ะ
ทศกัณฐ์น่ะเหรอ
ทศกัณฐ์ อยู่ไหนวะ นี่
ตามมา
เนี่ย
เนี่ยนะทศกัณฐ์น่ะนะและอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้ไม่รู้
อันนี้แดงๆจุดๆอ๋อ
ไม้เก่าครับ ยังไม่กัดสี
อ๋อ
แต่เนี้ยทศกัณฐ์แน่ว่าต้นนี้ขายออกสีแล้วอยู่ตรงนู้น
อืม
แน่อันเนี้ย
แน่ๆมา มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
เนี่ยนางสว่าง
อ๋อ
หนูแสงคำแมนอยู่ข้างใน แล้วก็เนี่ยพญาขอม
พยัคฆ์หอมดำ
ใช่อันเนี้ยสีเบญจรงค์ที่ผมบอก
เออนะเคยเห็นอยู่ที่บ้านน้ามีอยู่สีเบญจรงค์
ใช่
แล้วก็อัน
เนี่ยอย่างเงี้ย สวย
นี้อะไร
เนี่ยพญานาคราชเนี่ยที่ผมบอก
อ๋อ สวยจริงบอนกาบบอนกาบ
สวยไหมล่ะ พญานาคราช
และขาวแดงมันอะไรนะเดี๋ยวก่อน ใช่ที่เขาเรียกไอ้ไหนว่าธาตุบางแก้วไหม
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเพราะออกมาเป็นอย่างเงี้ยหมดเลย
เหรอมีหลายต้นไหม
ใช่ ต้องไปดูนู่นน่ะถุงๆนะหมดเลยครับบอนสีทั้งหมด
ไปดูกัน ตามไปดูกัน ตามไปดูกัน เนี่ยบิพินบอกแล้วบอนสีก็จะอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่
เนี่ย ลูกไม้แต่เป็นกอหมดเลยหัวเต็มหมดอะแต่เป็นลูกไม้นะเนี่ย
โอ้โห อ๋อ
นี่ไงเป็นกอเลยเนี่ยกอใหญ่
อืม
นี่ก็ขาย
เอามา
แล้วก็อันนี้ของพ่อ
ขาย อ๋อ
เนี่ยแล้วก็หนุมานของผมนี่อย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อ นี่ไงหนุมานจองถนนปะไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ก็บอนเก่าแต่ไม่รู้ชื่อครับ
อืมปล่อยไหม
เป็นหัวหมดเลย
สวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่
ปล่อยก็ปล่อยได้ครับ
จ้ะมา นี่ไงพินมาดูลูกไม้ ผูกเชือกไว้เนี่ย
เต็ม นู่นน่ะในถุงก็บอนหมดเลยอะ
ละ
เนี่ยครับเห็นไหมผมเลี้ยงอ่ะ
อ๋อ
ปี๊ดทั้งนั้นน่ะ
โอ้โห
เนี่ย ปี๊ดทั้งนั้นน่ะ มันไม่มีแบบบอนแบบลูกไม้แบบไอ้นี่เลยอ่ะ
อ๋อ
มันจะมีแบบ
โอ้โหแล้วใส่อย่างนี้ทั้งนั้นเลย
ใช่
ทำไมไม่ทำตู้อ่ะ
มันเวลาเคลื่อนย้ายไง อย่างเงี้ยโทนเขียว
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
อืม มันเขียวปี
ใช่ เขียวปี
เดี๋ยวนะขายหมด เดี๋ยว
สีเห็นไหม
โอ้
เอาให้เขาดูว่าเนี่ยมันพิสดารไหมนะ โคตรพิสดารเลยอะ แน่นอน 100%